สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราจะมาขอเลขเจ้าขุนทองกันนะคะ คือ ขอสองรอบแล้วนะ ขอไปงวดวันที่ 16 มีนาคมเนี้ยขอไปสองรอบแล้วเขาไม่จิกให้เลยนะ เขาไม่จิกให้เราเลย ไม่จิกเลยสักกระใบเดียว แต่ก็ว่าเราใส่หลอดกาแฟไปเนาะสองรอบแรก ไม่จิบ ก็เลยรอบนี้ก็เลยจะเอาหลอดกาแฟออกนะ จะเหลือแต่กระดาษเนาะ เขียนใส่กระดาษไม่ใส่หลอดกาแฟนะ ถ้าเราใส่หลอดกาแฟเขาไม่หยิบ ลองดูว่าเขาจะหยิบไหมวันนี้วันพระวันมาฆบูชานะคะ ลองดูนะคะ พิจารณญาณในการรับชมนะคะทุกคน เป็นแค่แนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ลอง พิจารณาดูนะคะว่าขุนทองจะให้เลขอะไร นะคะ เราไปลุ้นกันค่ะไปค่ะ ทุกคนขุนทองไข่จริงด้วย เนี่ยไข่จริงด้วยแต่แตกไปแล้ว ไม่น่าล่ะขุนทองอารมณ์ไม่ดี นะแอดให้จับมาสองครั้งขุนทองไม่จับ เนี่ยมันมีไข่จริงเลยดู แต่แตกแล้วเนาะขุนทองนะอยู่ตัวเดียวนะไม่มีตัวผู้นะ แต่เขาไข่ออกมาจริงๆนะ เดี๋ยวเราจะไปเอาไข่ออกมาดู นะ เอาน้ำออกก่อนเนาะเอาน้ำออกก่อนนะเราเอาน้ำใส่ก่อน เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนน้ำให้ใหม่นี่นะไข่ขุนทองนะคะทุกคนแต่มันแตกไปแล้วนะ นี่เหลือแต่เปลือก เหลือแต่เปลือกสีสวยมาก สีฟ้าสวยมากเลย โหไข่ยังใหญ่อ่ะ โอ้ยขอให้เฮงๆนะไข่ออกมา ขุนทองจับเลขให้แม่หน่อยนะ จับเลขให้แม่หน่อยนะวันที่16มีนาคมนะลูกนะให้เฮงๆหมานๆนะคะ ทองจ๋า ให้แม่หน่อย จับเร็ว ดูคุณทองจะให้ไหมนะ จับเร็วลูก เร็ว ให้ไหมลูกให้ไหม ให้ไหมครับ ให้ไหม นี่นะคะไข่เขา ไข่ขุนทองจริงๆอันนี้ไม่ได้โม้อยู่คนเดียวอยู่ตัวเดียวนะแต่มีไข่นะทุกคน มันแตกไปแล้วเนาะ แต่มันแตกไปแล้ว ทองจ๋ามาจับเลขให้แม่หน่อยเร็ว นี่ อ่ะ จับให้หน่อยลูก อ่ะจับ ให้หน่อย จับให้หน่อยแล้วจับเลขให้แม่หน่อยทองจ๋า มาแล้วคุณทองจ๋า ทองคนสวย ทองคนสวยเสริมสวยอยู่ดีจริง ทองคนสวยมาให้โชคหน่อยเร็ว ให้ไหม ให้เปล่า รอนานแล้วนะ รอนานแล้ว ไม่ยอมจิก ไม่ยอมจับเลขให้เลย จิกมาแล้วค่ะทุกคนได้2อันเนาะแอดทิ้งเอาไว้เนาะเมื่อกี้เนาะ เดินเข้าไปในบ้านออกมาเขาจิกไว้2อันมาเปิดดูเอาแค่2อันนะวันนี้ ใบแรก เลข2ค่ะ เลข2นะคะ ใบที่2เลข8นะคะ 28เนาะ เลขขุนทอง28นะคะทุกคน28นะคะ28ค่ะ ไข่แตกไป1ใบ นะเขาไข่ออกมาแล้วแตกเนาะทุกคน เห็นไข่ไหมคะเนี่ยค่ะไข่ เปลือกไข่ยังอยู่นะ เดี๋ยวมาดูพรุ่งนี้ว่าจะไข่อีกไหมเพราะทุกทีจะไข่สองใบนะ วันละใบ แต่อันนี้ เลข28 28พิจารณญาณในการรับชมนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ นะคะทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะเฮงๆหมานๆนะวันนี้ขุนทองไม่ค่อยอารมณ์ดีนะอารมณ์ไม่ค่อยดีนะไม่ยอมหยิกให้นะนานแล้วเนี่ยแอดมานั่งรอตั้งนานนานนานมากแล้ว จนแบบ จะกลับไปแล้วอ่ะเลยลองเอาตะกร้าวางดู เอาเลขวางดู กลับมาอีกทีเขาหยิบให้2ใบเนาะ ก็ลองดูนะคะทุกคนว่ามันจะถูกไหมนะเพราะว่าขุนทองอารมณ์ไม่ดีเขาออกไข่นะ เอาออกไข่นะเมื่อสองวันที่แล้วแอดก็มาจับนะ ให้เขาจับนะแต่เขาไม่จับให้ พอมาวันนี้เมื่อเช้ามาดูแล้วรอบหนึ่งก็ยังไม่มีนะไข่เนี่ยไข่ใหม่เอี่ยมเลยเนี่ย เมื่อเช้าก็มาดูทีแล้วก็ไม่เห็นมีไข่ ก็จะมาดูเขาตอนตื่นขึ้นมาก็จะมาดูเขาทีหนึ่ง นะแล้วก็จะมาเอาน้ำเอาข้าวมาให้เขานะจะต้องดูว่าข้าวเขาหมดหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะฝากไว้นะคะ ว่าขุนทองจะให้ อีกไหมนะก็ขอให้โชคให้หมานให้เฮงให้ปังขอให้มานะคะทุกคน โชคดีเฮงเฮงหมานหมานนะคะงวดวันที่16มีนาคม 2566นะคะ ก็โชคดีหมานหมานค่ะ โอเคนะคะ โอเคนะคะโชคดีโชคดีค่ะหมานหมานนะคะ ขุนทอง